อ่ะมาเจอกับเนยหน้าสดๆแบบนี้เลย สดกว่าหน้าเนยก็ปลาในตลาดแล้วค่ะทุกคนคือโอ๊ยเขินอายไม่ไหว <laughs> คือจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาเลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นปัญหาผิวของหน้าเนยว่า ตอนนี้เนยพบเจอกับปัญหาอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าสิวฮอร์โมน สิวต่างๆนานาคือแบบว่าดูดิ คือสภาพสิวคือไม่ไหวแล้วเนยก็เลยแบบว่าได้ลอง search หาข้อมูลเกี่ยวกับเซรั่มต่างๆนะคะ ก็เลยได้มาเจอตัวนี้ค่ะ Rin nano face serum ซึ่งเป็นเซรั่มที่เนยรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่ามันจะดี หรือว่าจะไม่ดี ไป เรามาลองดูกันค่ะว่าใช้แล้วมันจะปังหรือมันจะพัง ทุกคนรู้สึกว่าว้าวมาก ด้วยเนื้อสัมผัสแรกอะคือมันบางเบา แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ คิดว่าผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่ไม่ชอบเซรั่มหรือว่าครีมที่มันเหนียวเหนอะหนะ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็ พอทาไปแล้วใช่ไหม เนยรู้สึกถึงความแบบว่าฉ่ำวาวของหน้ามากขึ้นอะ แต่ว่ามันไม่ได้เหนียวเหนอะหนะเลยนะ รู้สึกว่า happy มากๆ มันฉ่ำวาวแต่มันไม่เหนียวเหนอะหนะ อยากให้ทุกคนรอดูค่ะว่าหลังจากนี้นะคะ ใช้ต่อๆวันต่อๆไปเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อันนี้นะคะเนยก็ใช้ Nano Face Serum ครบ1อาทิตย์แล้วรู้สึกว่าสิวเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ รอยดำรอยแดงเนี่ยก็คือจางลงด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยผิวเนี่ยมีความอิ่มน้ำเหมือนกับที่เขาเคลมไว้เลยค่ะว่ามันจะเป็นเซรั่มที่กักเก็บน้ำไว้ในผิวหน้านะคะ มาใช้กันต่อไปเลยแล้วก็มาดูกันค่ะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเนยก็ได้ใช้ Rin nano face serum ครบ 1 เดือนแล้ว แล้วก็สำหรับเนยนะคะ รู้สึกว่าปัญหาสิว ปัญหาผิวหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็คือ จุดด่างดำที่เกิดจากรอยสิวอะค่ะของเนยมันก็รู้สึกว่าดีขึ้น เดี๋ยวเนยจะมาใช้ให้ดูนะคะว่า เวลาใช้เซรั่มเนี่ย ผิวเนยจะเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมเลยคือรู้สึกว่าเวลาทาแล้วรู้สึกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะ คือมันบางเบาแล้วรู้สึกว่าชุ่มชื่นนะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยเวลาไปแต่งหน้ามันจะเป็นยังไง แต้นทุกคนค่ะวันนี้นะคะเนยก็มีโอกาสได้แต่งหน้าไปออกงานค่ะหลังจากที่เนยใช้ Rin nano face serum มาครบ30วันแล้วรู้สึกว่าผิวหน้าเนยเนี่ย ลดปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำไปได้มากเลยและที่สำคัญนะคะแต่งหน้าติดแน่นติดทนเลยค่ะรู้สึกว่าบางเบาไม่ต้องปกปิดเยอะไม่ว่าจะเป็นรอยสิวหรือว่าฝ้ากระเนี่ยก็คือแทบจะไม่ต้องใช้รองพื้นเลยค่ะทุกคนจากที่ต้นคลิปนะคะเนยได้พูดไปว่ามันจะปังหรือมันจะพังใช่ไหมคะสรุปสั้นๆเลยนะคะ ปังค่ะ Rin nano face serum